สวัสดีค่ะ วันนี้อยากมาแนะนำเรื่องการให้ยาในสุนัขและแมวนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าแถวบ้านหมอเนาะเป็นแถวภาคอีสานก็ จะชอบรักษากันเอง แต่ว่าการรักษาเองไม่ได้เป็นผลดีกับ สุนัขและแมวนะคะ โดยเฉพาะยากลุ่มยาพารากลุ่มยาลดไข้ของคนนี่แหละ ที่ชอบให้ น้องหมาน้องแมวกินกันนะคะ ในน้องแมวเนี่ยถ้ากินพาราไปเนี่ยถือว่าเป็นยาพิษเป็นพิษเลยนะคะ มันก็จะมีอาการ ตัวม่วง หน้าบวม ตาปิดนะคะ แล้วก็เริ่มรุนแรงขึ้นก็จะเริ่มมีอาการหายใจลำบากหายใจถี่เร็วขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็ ถ้า รับปริมาณน้อย มันก็แล้วแต่ตัวค่ะที่หมอเคยเจอก็ บางตัวก็รอด แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นยาพิษน้องไม่สามารถขับเอาตัวยาตัวนี้ออกได้พารานะคะ น้องหมาก็เป็นพิษเหมือนกัน แต่น้องหมาเนี่ยถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็อาจจะทนได้ แต่สุดท้าย หมอเคยเจอเคสที่ให้กินพาราเหมือนกันติดต่อต่อเนื่องกันนะคะ เป็นเม็ดเป็นตัวเม็ดที่500มิลลิกรัมอะค่ะ ตัวนั้นอะ500มิลลิกรัมเลยนะเม็ดใหญ่อะค่ะ ไม่ใช่ยาน้ำนะคะ ยาน้ำก็อาจจะมิลลิกรัมน้อยหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะป้อนกันเป็นเม็ดนั่นแหละ ป้อนต่อเนื่องมันยังไม่เห็นผลตอนนั้นนะคะ พอสักพักหนึ่ง3 วัน 5 วันมันก็จะเริ่มมีอาการแล้ว จะเริ่มตัวเหลืองแล้วค่ะ เป็นตับอักเสบแล้ว ก็มีบางตัวที่เราพยายามรักษาให้ก็ รอดไป แต่บางตัวก็ไม่รอดนะคะ น่าสงสารมาก ก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าการรักษาเนี่ย ถ้าเราอยากรักษาจริงๆนะคะ ไม่ควรจะป้อนยาใด ๆ เลย ไม่ควรจะป้อนยาใด ๆ หรือไปเชื่อจากข้างบ้าน ชาวบ้านที่รู้จักกันอันเนี้ยเขาไม่ใช่คุณหมอเนาะคุณหมอเขาถ้าเป็นคุณหมอเขาจะแนะนำให้เราได้ รักษาให้เราได้คิดคุณหมอเขาจะคำนวณจากน้ำหนักตัวด้วย แล้วก็เลือกใช้ยาให้ ตรงกับโรคนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอายาอะไรก็ได้ให้นะคะ ก็เลยไม่อยากแนะนำให้ไป เชื่อตรงนั้นเนาะมันไม่เป็นผลดีกับสุนัขและแมวนะคะ โดยเฉพาะแมวนี่ค่อนข้าง เร็วและไวแล้วก็ โอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงกว่าในสุนัขด้วยนะคะ จริงๆก็ไม่ควรทั้งสุนัขและแมวนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คือยาทุกชนิดเลยไม่ควรป้อนให้ สุนัขและแมว ควรจะปรึกษาสัตวแพทย์ หรือคุณหมอคลินิกที่เป็น โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้ค่ะ นั้นจะปลอดภัยสำหรับเด็กๆมากกว่านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ยาคนห้ามป้อนให้เด็กนะคะ ให้สุนัขและแมวห้ามกินนะคะ กินได้แต่ว่าก็จะเป็นผลเสียตามมาทีหลังนะคะ